สวัสดีครับสำหรับวันนี้ก็มาทำ quest โจเกสฟานลองมอนกันนะครับ ก็ วันนี้จะเป็นคิวของนี่นะครับเซนวูมอน โอเคก็รับ quest ที่คูลูมอนเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นเทพพิทักษ์แห่งทิศเหนือ โอเคเราจะต้องไปคุยกับเชนวูมอนที่ทะเลสาบสีเงินโอเครับ quest แล้วไปที่ ทะเลสาบสีเงินในเกาะไฟกันเลยครับ เมื่อมาถึงทะเลสาบสีเงินแล้วนะครับ ก็ พิกัดของ เอ็น พี ซี เซนวูมอนก็อยู่บนสุดของ map เลยนะครับ อ่าก็บริเวณที่มีนี่ครับโคโรมอนซูโนมอนอะไรพวกนี้นะครับ โอเค ก็มาส่ง quest กันนะครับ เทพพิทักษ์แห่งทิศเหนือ แล้วหลังจากนั้นจะมี quest นะครับให้เราไปหาดิจิคอของเชนวูมอน ก็เขาให้เราไป หาดิจิคอที่ เอเลกิมอนหัวหน้านะครับ โอเค เดี๋ยวเรารับ quest แล้วก็ ไปกันเลยครับ อ่าถ้าเกิดว่า drop แล้วก็เป็นหน้าตาแบบเดียวกันเลยครับ เป็นกล่องนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองหากันให้ครบเลยนะครับ อ่าโอเคครับ ก็ได้ครบ สิบสอง ชิ้นแล้ว สำหรับ ดิจิคอเชนวูมอนนะครับ ก็คือหลังจากที่ทำ quest มาเนี่ย ก็มีความรู้สึกว่าตัวเนี้ยเอเลกิมอนค่อนข้างที่จะ drop ได้ง่ายสุดแล้วนะครับ โอเค ทีนี้เราก็ไปส่ง quest กันเลยครับ โอเคครับ เรากลับมาส่ง quest กันที่เชนวูมอนนะครับ ก็ เมื่อส่งแล้วก็จะมี quest ใหม่ให้ทำนะครับ ก็จะเป็น quest ผนึกเทพแห่งฟานลองมอน quest ที่สี่นะครับ ก็เขาจะให้เราไปจัดการลูเจมอนที่ map นี่ครับ พื้นที่อารยธรรมที่สูญหายในบริเวณป่าสุดเหม็น โอเค เดี๋ยวเราจะ ไปจัดการ ลูเจมอนกันเลยครับ เมื่อมาถึงพื้นที่อารยธรรมที่สูญหายแล้วนะครับ ก็พิกัดของลูเจมอนก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ กลางๆ map ของโซนด้านซ้ายนะครับ ป่าสุดเหม็นก็จะอยู่แถวๆบรอสซามอนกับเรดเวจิมอนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองตีลูเจมอนกันดีกว่า ก็เห็นชื่อแดงๆ ก็น่าจะเหมือนเดิมครับ เลเวลน่าจะประมาณ เก้าสิบ ถ้าเกิดว่าใครที่เอาดิจิมอนมาตีเองก็อาจจะต้องอัพเลเวลมาให้สูสีนะครับ ก็ ไม่งั้นมันน่าจะวืด หรือไม่ก็ถ้าเกิดแบบมีเพื่อนๆมาช่วยทำนะครับ ก็ น่าจะดีเหมือนกันนะครับ ก็มีอาการวืด ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ อารมณ์คล้ายๆแบบเอ่อ เคลวีมอนกับ โอฟานิมอนนะครับ แต่เดี๋ยวดูสักระยะหนึ่งถ้าเกิดมันวืดมากก็อาจจะแปลงร่าง Burst Mode นะครับ โอเคครับสำหรับสถานการณ์ในการสู้กับลูเจมอนค่อนข้างตึงมือนะครับ ต้องใช้ ร่าง Burst Mode เข้ามาสู้นะครับ เพราะว่าลูเจมอนเนี่ยค่อนข้างที่จะตีได้รุนแรงแล้วก็ตีได้รวดเร็วนะครับ ก็เลยจะต้องแบบ มีเลือดเยอะนิดนึง โอเค เมื่อกำจัดได้แล้วก็ เก็บของ อ่า แล้วก็ไปส่ง quest กันที่คูโรมอนเลยครับ โอเคครับ ก็กลับมาส่ง quest กันที่ศูนย์บัญชาการแดดนะครับ ก็ส่งที่ เอ็ม อี ซี คูรูมอน อ่า ผนึกเทพแห่งฟานลองมอน quest ที่สี่ อ่า เมื่อส่งเสร็จแล้วนะครับ ตัวเชนวูมอนของเราก็จะปลดล็อกช่อง โจเกรสฟานลองมอนเรียบร้อยนะครับ ก็ สำหรับ quest ฟานลองมอน ในส่วนของเชนวูมอนก็ครบถ้วนแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่ดูตาม episode มาก็ อันนี้เป็น episode ที่สี่นะครับ ก็เรียกได้ว่าครบถ้วนแล้วสำหรับ การ ทำ quest แต่ละตัวนะครับ ก็ ใครที่ยังไม่ได้ทำ quest ตัว ก่อนหน้านะครับ ทั้ง จินลอนมอน ไบฟูมอน แล้วก็ซูเซมอน ก็ไปย้อนไล่ดูกันได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยว part ต่อไปก็จะมาแปลงร่างโจเกสกันนะครับ โอเค ขอขอบคุณที่ติดตามกันครับ ไว้พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ